หมดแล้วสั่ง
สวัสดีจ้าแม่นวล
เอาพ่อบุญเอก
สวัสดีจ้าป้ามะลิ
มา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 นั่งกินกาแฟด้วยกันสักแก้วลูก
สวัสดีทับทิม เอา กำลังหิวอยู่พอดี
สั่งเลยลูก
เฮีย เอาของแพงๆมาเลยแม่นวลอุตส่าห์เลี้ยงทั้งที
ได้ได้ได้รอเดี๋ยว
แหมนี่สั่งไม่เกรงใจคนจ่ายเขาเลยนะ
แม่นวลอุตส่าห์เลี้ยงทั้งทีก็ต้องให้สมกับศักดิ์ศรีของแม่นวลหน่อยสิใช่ไหมจ๊ะแม่จ๋า
จ้าลูกกินได้แม่ก็ชื่นใจละพ่ออนุชิตล่ะสั่งอีกสักแก้วปะ
โอ้ย ไม่เอาแล้วจ้ะแม่ คือได้ข่าวมาว่าคนแถวนี้เขาไม่ค่อยปลื้มคนอ้วนสักเท่าไหร่
แหม อ้วนไม่อ้วนมันไม่สำคัญหรอกลูกมันสำคัญอยู่ที่ใจ ว่าเป็นคนดีหรือเปล่า
ลูกน่ะยืนยันเลยว่าลูกน่ะเป็นคนดีแน่นอนแต่เจ้าอนุชิตนี่
เฮ้ย พูดให้ดีๆนะเว้ย
เป็นคนดีสุดยอดเลยจ้ะแม่ แต่เสียอยู่อย่างเดียว
อะไรหรอ
เวลาเจ้าอนุชิตน่ะรักใครมันจะทุ่มทั้งตัวทั้งหัวใจ เพราะแบบนี้แหละมันถึงไม่กล้ามีแฟน กลัวว่าจะโดนหักอกแล้วรับไม่ได้จะต้องหนีไปผูกคอตาย ใช่ไหมพ่ออนุชิต
<laughs> แหมแบบนี้ก็ดีสิลูกใครได้เป็นสามีถือว่าเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดในโลกเลยนะลูกว่าไหม
เออ เรายังซื้อของไม่เสร็จเลยนะแม่ รีบไปกันเถอะ
เออนั่นสิลืมไปงั้นลูกสองคนสั่งอะไรกินไปเลยนะเดี๋ยวแม่จัดการให้เอง
แม่กับทับทิมแฟนก่อนเลยนะจ๊ะ
คุณแม่นวลมากละจ้ะ
แต่ฉันขอคุยกับเจ้าบุญเอกมันสักครู่แล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยเราไปเจอกันที่รถ
ได้จ้ะเฮีย สองคนนี้ลงชื่อฉันไว้นะจ๊ะ
ได้จะไม่นวล ไม่ใช่ปัญหา
จ้ะไปไป ไปลูก
เฮ้ย มดจะกัดตาอยู่แล้ว มองสวานหยดย้อยเยิ้มเชียว
กัดให้ตายก็ยอมแล้วงานนี้
แกเอาจริงอ่ะ แกแน่ใจนะว่าแกชอบทับทิมจริงๆ
แน่สิวะแน่ซิ่งกว่าแน่อีก ฉันเนี่ยหลงรักทับทิมเขาแล้วจริงๆ และอีกอย่างนะฉันลงทุนไปเยอะแล้วด้วย
ลงทุน ลงทุนอะไรวะ
ไก่
ไก่ ลงทุนกับไก่
ก็เออสิวะ ฉันเนี่ยตะเวนหาไก่ชนพันธุ์ดี ไปเป็นเครื่องบรรณาการให้พี่ทำนุพี่ชายทับทิมเขา หมดไปหลายอยู่
ก็เลยจะมาถอนทุนกับน้องสาว ระวังผิดฝาผิดตัวนะเพื่อน
ยังไงวะ
ก็หว่านพืชหวังลูก แต่ได้แม่แทนนะสิ <laughs>
ไอ้บ้า เดี๋ยวกำนันก็ยิงหัวฉันกุดพอดี
พยัคฆ์ยี่เก พยัคฆ์ยี่เก พยัคฆ์ยี่เก